จะร่วมสนุกกันยังไงครับก็
ค่ะ ค่ะ
หลายคนเห็น request ว่าให้ผม cover เพลงประกอบละครมีอาชีพสักที
ค่ะ
ครับ งานนี้ก็จะได้เห็นแล้วครับ
ค่ะได้เห็นเต็มๆเลยเนาะ
ได้ฟังกันแล้วครับ
กิจกรรม แน่นอนเพราะฉะนั้นกิจกรรมเนี่ยแย้มมาแล้วว่าอย่างน้อยนะต้องมีแบบว่าร้องเพลงแน่ๆเพลงที่รวมอยู่ในงานนี้มันจะแบบมากน้อยแค่ไหนยังไงคะ
ก็ที่แน่ๆครับ ผมบอกเลยว่าเพลงประกอบละครทั้งสองเพลงอยู่ในนี้แน่ครับ
ค่ะ ค่ะโอ้พูดถึงเพลงเนาะเราเป็นนักแสดงการร้องเพลงกับนักแสดงบางคนอาจจะแบบเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกสบายสำหรับไม้แล้วคะไม้เป็นยังไงบ้างการร้องเพลง
ครับ ก็ถามว่ามันยากไหมมันก็ยากนะเราไม่ใช่นักร้องแล้วบางเพลงก็หมายถึงว่าไม่ใช่เพลงที่เราคุ้นชินอะไรเงี้ยแต่ก็ทำเต็มที่ครับผม
ค่ะ อืมพี่ปุ๊กถามถึงบทบาทการแสดงในเรื่องนี้ได้ไหมคือหลายคนเนี่ยโอ้โหเฝ้าหน้าจอรอน้องไม้ยิ้ม
ครับ
<laughs> อยากจะเป็นเมียจ๋าเหลือเกินเราแสดงเรื่องนี้มันแตกต่างจากบทที่น้องไม้เคยได้รับไปยังไงบ้างคะ
อ๋อเรื่องนี้คนรวยครับเป็นคนรวยมาก
<laughs> รวยมาก <laughs> ค่ะ
ปกติเนี่ยผมก่อนหน้านี้จะถ่ายละครเนี่ยจะเป็นแบบพวกข้าราชการเข้าป่าอะไรอย่างเงี้ยครับแต่เรื่องเนี้ย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
จริงๆเรื่องที่แล้วเรื่องแก้วกลางดงก็แสดงเป็นคนรวยแต่จะบุคลิกต่างกันนั้นเขาจะมีความแบบหมายถึงว่า ความสุขุมความ เป็นผู้ชายที่แบบไม่ได้เจ้าชู้ไม่ได้ขี้เล่นไม่ได้อะไรขนาดนี้เรื่องนี้จะออกแนวแบบว่าผู้ชาย
ค่ะ ค่ะ
มีความแบบเจ้าชู้กุ้มกลิ่มหน่อยครับ
อ๋อค่ะมันยากไหมการแสดงเป็นคนเจ้าชู้กลุ้มกลิ่มซึ่งมันไม่ใช่ไม้เลยเนาะไม้เป็นคนน่ารักเป็นคนเรียบร้อย <laughs> มันยากไหมกับการที่จะต้องสวมบทบาทคนรวยที่แบบมีความเป็นเพลย์บอยอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่เลยจริงๆครับ ก็ คือ เรื่อง อ๋อไอ้เรื่องนั้นผมว่าผู้ชายส่วนใหญ่ถ้าเขารู้จักวิธีใช้มันดึงเสน่ห์มามันมีทุกคนอยู่แล้วแหละเพียงแต่ว่าเรื่องนี้ที่ยากเนี่ยคือการที่เขาเป็นคนรวยแล้วตัว
ค่ะ มันมี
character ของเขาเนี่ยจะค่อนข้างมีความเอาแต่ใจอย่างที่เห็นหมายถึงว่าก็บังคับนางเอกทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยก็
ค่ะ
พยายามหามุมมองว่าเออทำไมเขาถึงเป็นคนเอาแต่ใจอะไรอย่างนี้ก็อาจจะแบบเป็นเพราะว่าเออเป็นลูกคนโตครอบครัวมีทุกอย่างให้พร้อมเขาเคยได้ทุกอย่างมาแล้วอะไรเงี้ยก็ต้องวิเคราะห์ตัวละครอะไรประมาณนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะนี่มีแฟนรายการบอกว่าชอบฉากอาบน้ำแล้วเจอกบมากๆครับหาดี
อ๋ออันนั้นแก้วกลางดงเลยครับ
ค่ะนานมากแล้วเนาะอันนั้นนะคะทีนี้พอพูดถึงเรื่องกิจกรรมที่โอ้โหพอขึ้นเวทีคอนเสิร์ตครั้งเนี้ย
ครับผม
มันก็จะมีอ่ะบางส่วนก็จะอินกับความเป็นเมียจ๋าแต่ว่าในที่สุดแล้วก็คือความเป็นไม้นั่นแหละนะคะไม้ที่จะไปเจอไปสัมผัสกับแฟนๆที่รอกรี๊ดในการออนไลน์เลยคนบอกเอ๊ะแล้วเราจะใกล้ชิดกันได้ยังไงน้องไม้พอจะเล่าบรรยากาศให้ฟังได้ไหมว่าจริงๆแล้วในการมีตออนไลน์เนี่ยเพราะว่าเห็นตอนนี้ทราบว่ามีการคัดเลือกผู้โชคดี
ครับ ครับ
33 คนไปแล้วนะคะทีเนี้ย33 คนเนี้ยเขาจะได้ทำอะไรยังไงที่มันเรียกได้ว่าแม้อยู่ไกลแต่มันใกล้อ่ะหลายคนจะอยากรู้ว่ามันคือยังไงมันถึงใกล้ค่ะ
คือปกติเนี่ยเวลาเราไปคอนเสิร์ตไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือ แฟนๆก็จะได้ร่วมกิจกรรมอยู่ห่างๆได้ร้องเพลงได้อะไรแต่ครั้งเนี้ยเนื่องจากมันเป็นการแฟนมีตออนไลน์แล้วว่า
ค่ะ ซูมใช่ไหม ค่ะ
แล้วก็จำนวนแฟนคลับไม่ได้เยอะแล้วก็ได้มีจอมีอะไรพูดคุยแปลว่าผมเนี่ยจะได้พูดคุยค่อนข้างเป็นส่วนตัวกับแฟนคลับแต่ละคนที่เข้ามาร่วมเลยครับ
อืมเพราะว่าเราเอาเทคโนโลยีที่เรียกได้ว่าระบบซูมมาใช้
ใช่ ถึงใช่ถึงตัวเราจะไม่ได้อยู่ใกล้กันแต่ว่าเราใจเราใกล้ชิดกันมากกว่าเดิมไง
ใช่ไหมคะ อืมทีนี้สำหรับคนที่แบบเฮ้ยไม่ใช่33คนแล้วบอกอุ้ยตายแล้วก็เป็นแฟนไม้เหมือนกันแต่ว่าไม่ได้รับคัดเลือกไม่ทันอะไรต่างๆนานาเรามีไลฟ์สดให้ได้ดูด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะ
มีครับมีทาง CS3 Thailand นะครับ
ค่ะแต่
CS3 Concert นะครับผมก็ไปร่วมสนุกกันได้เพราะว่าทางนั้นเนี่ยผมก็ไปเข้าไปพูดคุยด้วยเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้ใกล้ชิดเท่ากับ33คนที่เลือกมาและ33คนเนี่ยก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าเขาเองก็ต้องเตรียมตัวมาเหมือนกันแต่งตัวมีธีมซูเปอร์เมียอะไรอย่างนี้ครับ
ค่ะ อืม ค่ะ บอกได้ไหมว่าซูเปอร์เมียคือไม้จะต้องเป็นคนที่มีส่วนในการเลือกใช่ไหมว่าใครจะได้อะบอก
ใช่ใช่ครับ
พอแบบว่าแอบยิ้มแย้มได้ไหมว่าเอ๊ะซูเปอร์เมียที่แบบว่าไม้รู้สึกว่าเอ้ยอะไรเงี้ย เป็นยังไง
อ๋อ
<laughs> เผื่อว่าตอนนี้หลายคนกำลังหาเสื้อผ้า
แต่ว่าจะเอาเป็นแนวคิดในการแต่งตัวอะไรอย่างนี้เพื่อ
อะไรประมาณนั้นเออชอบแบบไหน
ผมบอกเลยว่าผม ไม่มีขอบเขตครับ
ค่ะ
คุณจินตนาการมาเลยว่าคุณจะแต่งตัวเป็นซูเปอร์เมย์ยังไงให้สามีรักสามีหลงเนี่ยผมบอกเลยว่าผู้ชายอ่ะเขาก็ชอบหลายแนวนะอ่ะ
ค่ะ เออเออค่ะ
บางคนชอบแนวเซ็กซี่บางคนชอบแนวหวานน่ารักบางคนอาจจะแบบว่าชอบแม่ศรีเรือนอะไรอย่างนี้หรือชอบแนวแปลกๆคุณอยากจะแต่งชุดไทยแต่งอะไรบ้าๆบอๆคอสเพลย์เอาเลยครับเต็มที่ครับ
ค่ะ <laughs> เอาให้เต็มที่คือยังไงก็ได้คือบางทีเราอาจจะได้
ใช่แล้ว มาดูกันว่าใครจะปังที่สุด
ค่ะ ค่ะคือมันไม่ใช่แค่ชุดอย่างเดียวนะไม่ใช่แค่ชุดที่ว่าแบบว่าเออมันถูกใจไม้อย่างเดียวแต่ว่ามันจะมีมุกเสี่ยวเอามาเตาะไม้ด้วยเหรอใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
มันต้องมีอย่างนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ก็ต้องแต่งตัวเป็นซูเปอร์เมียซูเปอร์เมียก็ต้องหาวิธีเอาใจสามีครับ
ค่ะ
อืม
<laughs> มาแอลสามีเองอะไรอย่างเงี้ยนะมาเตาะ
ได้ครับ
ตอนนี้มีแฟนคลับน้องไม้นะเข้ามาพูดคุยบอกว่าถึงตัวอยู่ไกลแต่ว่าใจอยู่ใกล้พี่ไม้นะคะน้องมาริสาเลนะคะอ่ะพี่ไม้
อืมครับผม
รับทราบแล้วนะคะทีนี้ในตอนนี้ละคร on air พี่ปุ๊กถามก่อนได้ไหมว่าตอนก่อนที่ละครจะ
ครับ
on air ด้วยความที่ว่า เราอยู่ในยุคแบบ new normal เนอะพอพูดถึงละครคนก็จะแบบเงียบเงียบซึมซึมอึมอึมไม่ค่อยมีกระแสอะไรมากเท่าไหร่
ครับ
แต่พอแบบว่ามีอาชีพ on air เท่านั้นแหละ มันปังเลย ก่อนที่ละครจะ on air ไม้ตื่นเต้นแค่ไหนครับ
จริงๆก็ถามว่า คาดหวังอะไรไหมไม่ได้คาดหวังเพราะว่าจริงๆคือก็ถ้าเมื่อไหร่คนดูแล้วรู้สึกสนุกเขาก็จะดูตามไปเองอะไรเงี้ยก็ดีใจที่ตอนนี้ทุกคนแบบว่าชอบ สนุกไปกับเรื่องเมียอาชีพครับ
ค่ะแล้วตอนดูตัวเอง
ครับ
ในเรื่องนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกว่านี่ก็เป็นอีกบทบาทหนึ่งที่แบบเราได้ทำแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะปกติก็ไม่ได้รับบทผู้ชายที่แบบว่าแบบมีความกุ้มกลิ่มเจ้าชู้หรือ ผมเคยให้สัมภาษณ์ไปแล้วว่าเรื่องนี้ผมเปลืองตัวมาก
<laughs>
เรื่องนี้ผมเปลืองตัวมากจริงๆก็ไม่ใช่พูดเล่นนะครับจริงๆปางก็ค่อนข้างเพราะว่าเรื่องนี้มันจะมีฉากแบบว่าค่อนข้างฉาก
ค่ะ
love scene ฉากเข้าใกล้กันค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ ค่ะ ค่ะ
ก็ถือว่าแบบ มากที่สุดตั้งแต่เคยทำงานมาแล้วล่ะครับ
ค่ะนะคะแล้ว ในละครเรื่องนี้ตอนนี้อัปเดตสักนิดได้ไหมคะ on air เนี่ย
ครับ
พุธพฤหัสเนาะ2 วันด้วยกันนะคะใน1สัปดาห์หลายคนบอกว่าอยากให้ทุกสัปดาห์เป็นวันละครเมียอาชีพคือตอนนี้ละครไปถึงไหนละถึงเขาเรียก
ใช่ครับ โอ้ยอันนี้ต้องขอโทษจริงๆอย่าถามผมเพราะเมื่อคืนผมถ่ายละครเลิก
อ๋อก็เลยไม่ได้ดู
เที่ยงคืนผมเลยไม่ได้ดูเลยเมื่อวาน
โอ้โอ้โอ้ไม่ได้ดู
ก็เลยไม่รู้ว่าถึงไหนแล้วจริงๆ
ค่ะ นะแต่ว่ามีแฟนๆนะคะบอกว่าเมื่อคืนเนี้ยโอ้โห อ้อนเมียหนักมาก <laughs> พอจะจำได้ไหมเมื่อคืนอ้อนเมียหนักมากคือนึกถึงตอนที่ถ่ายละครไปเนาะอ้อนเมียหนักมากคือ
ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าตอนไหนเพราะว่าอ้อนเยอะมากครับ
อ้อนเยอะมาก นะคะพอเล่นละครแล้วเจอแฟนๆแบบเนี้ยแล้วไม้ทราบไหมคะว่ามีคนแบบพยายามที่จะเข้ามาแบบเป็นส่วนหนึ่งในซูม33คนเยอะมากเนี่ยมารู้สึกยังไงบ้าง
ก็ดีใจครับเพราะว่าคือหมายถึงว่าการที่ แฟนคลับอินกับละครอินกับผลงานของเราเนี่ยเรา happy อยู่แล้วครับก็หายเหนื่อยเลยที่แบบว่า
ค่ะ
เล่นละครไปลงทุนทำการแสดงไปครับ
ละครเรื่องนี้ถ่ายไปสักกี่เดือนนะน้องไม้
ผมรู้สึกว่าจะ8 หรือ 9 เดือนนั่นแหละครับ
โหยาวนานมากนะคะแต่ว่าเป็น8-9เดือนที่ผลออกมาค่อนข้างคุ้มค่าเลยมีหลายคนนะเนี่ยบอกว่าน้องฟางบอกว่าคืนนี้เจอกันในไลฟ์สดนะคะเพราะว่าน่าจะเป็
ครับ ครับผม
นคนหนึ่งที่จะต้องติดตามด้วยนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
เพราะว่าจริงๆมันมีกิจกรรมอีกอย่างหนึ่งวันนี้พอดีทางช่อง3เองก็ได้จัดนะครับก็
ค่ะ
มีกิจกรรมคอนเสิร์ตมินิคอนเสิร์ตนะครับของนักแสดงจากเรื่องเมียอาชีพก็ให้แบบมาร่วม
อืม
cover เพลงกันผมก็จะไป
ค่ะ
cover เบาๆเพลงหนึ่งก่อน
ค่ะ
อันนี้ให้แอบให้นิดนึงครับ
ค่ะมีคนบอกว่าเมื่อคืนนี้ถึงฉากคุณดิดกำลังจะไปเจอพ่อดาวค่ะ
อ่า
นะวันนี้จะไปเจอพ่อดาว
ก็มาลุ้นกันนะครับวันนี้สำคัญเลยดูซิว่าพอเขาไปเจอพ่อของดาวครอบครัวของดาวแล้วเขาจะทำยังไงเขาจะแสนดีเหมือนมหานาทีหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าดีจะเจออะไร
ค่ะ อ่ะ
เรื่องมันไม่จบง่ายๆ
นี่ ปกติแล้วเวลาที่เขา
ครับ
พูดถึงผู้ชายเนาะว่าแบบว่าผู้ชายหล่ออย่างงู้นอย่างนี้เราจะนึกถึงแบบว่าดาราที่เป็นเกาหลีแล้วก็จะแบบขึ้นตำแหน่งสามีแห่งชาติหรือว่าแห่งชาติอะไรอย่างนี้เนาะวันนี้ไม้รู้ตัวไหมว่าเราเป็นหนึ่งในผู้ชายที่ถูกขึ้นชื่อว่าเป็นหลัวแห่งชาติรู้สึกยังไงบ้าง
โอ้ก็ ดีใจสิครับว่า เราเป็นที่ชื่นชอบของผู้หญิง ทั้งประเทศนะครับเอาไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยว
ค่ะ เออ
เรื่องนี้มีอาชีพผมมีอีกเรื่องนึงครับเมื่อคืนที่ไปถ่ายมาเมียจำเป็นครับยังไงผมก็ต้องได้ตำแหน่งสามีต้องได้ตำแหน่งหลัวแห่งชาติแน่นอนเพราะเล่นละครเรื่องที่มีเมียเยอะเหลือเกิน
เออ ค่ะทีนี้ในครั้งนี้นะใน fan meet greet คอนเสิร์ตออนไลน์ครั้งแรกของเราเนี่ยระยะเวลาที่เราจะอยู่กับแฟนๆเนาะมากน้อยสักแค่ไหนยังไงคะไม้
ประมาณเกือบ2 ชั่วโมงได้
โห2 ชั่วโมง
ก็ รู้สึกจะประมาณนั้นนะ
มันเยอะมากเลยนะแล้ว2 ชั่วโมง
ใช่ครับเพราะฉะนั้นก็
ค่ะ
คนผู้โชคดีทั้ง33ท่านก็จะได้ใกล้ชิดอย่างเต็มที่อย่างที่บอกจริงมีเวลาพูดคุยกันครับ
ค่ะแล้วเราจะได้เห็นแบบว่า ท่อนอกอะไรอย่างนี้บ้างไหมอะไรอย่างนี้มีไหม
อันนี้รอไปดูเซอร์ไพรส์ในงานครับ
<laughs> ไม่ยอมบอกด้วย
แต่ว่าถ้าถอดเสื้อเยอะมากก็ไม่น่าดีนะครับเดี๋ยวจะโดนเซ็นเซอร์ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแต่แบบมันจะหน้าแบบเสื้อกลงเสื้อกล้ามสักนิดนึงอะไรอย่างงี้ <laughs> หรือไม่ก็มีแหมนะอ่ะแล้วคือตอนเนี้ยพร้อมแค่ไหน100%ไหมนี่ถ่ายละครเมื่อคืนเลิกกี่โมงครับเป็นตีไหม
เกือบตีครับ
โอ้ยเกือบตีเลยโอ้นี้นี่วันนี้สปิริตแรงกล้ามากเพราะพี่ปุ๊กนัดเช้ามากแต่ว่าก็ตื่นขึ้นมาเพื่อจะคุยได้นะคะทีนี้ความพร้อมตอนนี้ วันนี้ต้องซ้อมหรือต้องอะไรยังไงอีกไหมคะ
โหวันนี้ก็อย่างที่บอกจริงๆก็มีซ้อมมาเรื่อยๆแล้วครับก็
ค่ะ
วันนี้มันมีกิจกรรม cover เพลงนะครับก็
ค่ะ
มีเป็นเพลงบอกเลยว่าเป็นเพลงเดียวกันแต่ว่า
ค่ะ
รอบนี้จะเป็นแบบร้องร่วมกับนักแสดงหลายคนแต่ว่าเดี๋ยว ในซูมในคอนเสิร์ต แฟน meet greet ออนไลน์เนี่ยจะเป็นผมร้องคนเดียวเต็มๆทั้งเพลงนะครับ
ค่ะ อ๋อ
ฟังกันให้ชื่นใจไปเลย
แล้วมีคนอื่นๆมาร่วมในแฟนมีตครั้งนี้ด้วยไหมคะวันนี้
แฟนมีตเหรอครับโอ้เป็นผมโซโล่คนเดียวเลยครับ
โอ
ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าทางรายการเขาจะเตรียมใครมาเซอร์ไพรส์ผมไหม
้ <laughs> เราก็อยากรู้เหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะนี่เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้คุณดิดนะคะฝากไปถึงแฟนๆนะคะที่บรรดาว่าที่เมียทั้งหลายที่กำลังจะไปเตรียม costume เตรียมนู่นนี่นั่นเพื่อจะไปเซอร์ไพรส์โอ้ผู้ชายอะไรนี่เลือกผู้หญิงได้33คนเลยวันนี้ฝากถึงได้ไหมคะจะฝากถึงอะไรยังไงอยากจะให้เตรียมตัวกันยังไงฝากงานของตัวเองหน่อยค่ะวันนี้
ครับก็ฝากหน่อยนะครับแฟน Meet and greet ออนไลน์นะครับ maiwarit นะครับผมเป็นครั้งแรกเลยที่เราจะได้มาเจอกันแบบ
ค่ะ ค่ะ
ใกล้ชิด อย่างห่างๆเอ๊ยยังไงครับก็เตรียมตัวมาครับแต่งธีมซูเปอร์เมียไม่ต้องหมายถึงว่าไม่ต้องแบบว่า ใช้จ่ายแพงอะไรเอาชุดที่มีในบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับจัดเต็มมาให้เป็นตัวของตัวเองที่สุดแล้วก็เตรียมมุกมาแอลกันนะครับสนุกสนานกันไปครับผม
ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ
ก็มาร่วมกันมาเล่นเกมกันมีของรางวัล มีกิจกรรมมีเกมให้เล่นครับผม
ค่ะของรางวัลสุดพิเศษนี่กี่ชิ้นคะมีแฟนรายการแอบกระซิบค่ะ
รู้สึกว่าทางทีมงานก็กระซิบผมมาเหมือนกันว่าจะมี3ไม่รู้จะมีเซอร์ไพรส์เพิ่มให้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครั้บเพราะว่าเรามีเกมให้เล่นประมาณแบบ
โอ เดี๋ยวไปรอดู
3-4 เกมครับ
ค่ะมีแฟนรายการเข้ามาเยอะมากนะบอกอุ้ยเสียงหล่อมากเลยค่ะคุณดิดหลัวแห่งชาติของเรานะคะ
ครับผม
แล้วก็บอก
อาจจะแหบนิดนึงนะครับ <laughs> เมื่อคืนนอนดึกนี่วันนี้เย็นนี้ไปร้องเพลงไม่รู้จะเป็นยังไง
เพ <laughs> ราะว่านอนดึก ค่ะ แล้วก็มีคนบอกว่าหน้าว่าหล่อแล้วนะคะเสียงหล่อไปอีกนะคะแล้วก็มีบอกว่า รักเลยคืนนี้คุณดิดจะมาทวิตไหมเมื่อคืนทวิตกันแบบไร้วิญญาณหลัวติดถ่ายละครค่ะ
<laughs> ก็เดี๋ยวรอดูครับว่าคืนนี้ยังไงแต่ว่ามีกิจกรรมแน่นอนครับก็คืนนี้ก่อนที่ละครจะออนนะฮะนักแสดงจะมารวมตัวกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
นี่หลายคนเรียกร้องนะอยากให้วันนี้กลายเป็นวันที่21ไปเลยนะคะเพราะว่า <laughs> บอกว่าอยากจะดูแล้วนะคะ
อดทนรอนิดนึงนะครับทุกคนจะได้มีเวลาไปเตรียมตัวด้วยฮะ
ค่ะ ค่ะนี่แล้วมีคนอันนี้ข้อความนี้น่ารักมากคุณดิดขามีเมียชราเยอะนะคะ <laughs> ไม่ดูแฟนคลับที่แบบ
อ๋อครับผม เมียชรามากประสบการณ์ครับ
<laughs> มีโอ้ยแล้วก็มีหลายคนบอกว่าอยากเป็นหนึ่งใน33จังเลยไม่ทันแล้วเนอะเพราะเขาเลือกไปแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็มีเกมมีกิจกรรมเลือกกันไปเรียบร้อยแล้วแต่ไม่เป็นไร
ค่ะ
ผมบอกเลยว่าคนที่พลาดเนี่ยก็ยังร่วมสนุกได้ที่ Facebook นะครับก็
ค่ะ
ผมก็เข้าไปอ่านคอมเมนต์ไปตอบแน่นอนครับ
ค่ะแล้วก็มีน้องบอกว่าโอ้โหจดมุกมาเป็นเล่มเลยค่ะคุณดิดขาอ้าวเดี๋ยว <laughs> นี่ตื่น
ดีมากครับช่วยผมด้วยครับผมเนี่ยเรื่องมุกตลกไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ครับ
<laughs> ตื่นเต้นแทนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยววันพรุ่งนี้เจอกันใน CS3 Concert นะคะเป็น
ครับผม
FB เนาะแฟนเพจแล้วก็คนที่ใช้เขาเรียกว่าคนที่ได้รับคัดเลือก 33 คนก็จะใช้ระบบ Zoom ในการใกล้ชิด
ใช่ครับ
กับน้องไม้นะคะวันนี้ขอบคุณมากๆแฟนๆรายการหลายคนบอกว่า
ครับ
รักษาสุขภาพด้วยนะคะ
ครับผม
ได้เลยค่ะ
ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
วันนี้ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ วันนี้หลาย